สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้ในวันนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตของชาวราศีตุลลัคนาตุลหน่อยค่ะ ในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่9ดาบนะคะ ควีนถือดาบค่ะ แฮงแมนนะคะ 2ถ้วยค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เหมือนกับคุณอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ อยากจะอยู่นะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าอยากจะตัด อาจจะเป็นตัวเขา ที่ขอตัดความสัมพันธ์กับคุณ แต่ตัวคุณนะคะ เหมือนกับขอเวลาที่จะทำใจ ขอเวลาที่จะพิสูจน์ความรัก หรือว่าขอเวลาที่จะแบบ ยังเหมือนขอเวลาเพื่อที่จะยื้อให้เขาอยู่ในชีวิตอยู่อะนะคะ หรือคุณและเขาอะค่ะ อาจจะมีอะไรที่ทำผิดต่อกัน แล้วมีการขอโอกาสที่จะ ปรับปรุงตัวนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเหมือนกับว่าขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะ ปรับปรุงตัวใหม่นะคะ ขอโอกาสขอเวลานะคะ ที่จะพิสูจน์ตัวเองว่า เราคู่ควรซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ ขอที่จะพยายามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า ใบสรุปมันมีไพ่2ถ้วยเข้ามานะคะ เป็นการให้ขอโอกาสแล้วก็ให้โอกาสกันและกันอีกครั้งนั่นเองนะคะ ไม่รู้สึกว่าอาจจะแบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะทำผิดมาหลายๆครั้งมากๆจนมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะที่มีการให้โอกาสกันนะคะเนาะประมาณนี้นะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์เข้าผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณเนาะไม่ต้องนำมาคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ Wheel of Fortune นะคะ และเป็นไพ่2เหรียญค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกร คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นคนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยนะคะ ขอโอกาสอยู่ก็ได้ หรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้มัน นิ่งเฉยไม่พัฒนาอีกแล้ว หลังจากที่ในอดีตที่ผ่านมาเคยทำผิดซึ่งกันและกัน แล้วขอโอกาสนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลพยายามค่ะ พยายามที่จะประคับประคองนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มีคนใดคนหนึ่งที่มีความรู้สึกลดลงเปลี่ยนแปลง แต่คุณก็ยังพยายามนะคะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินต่อไปข้างหน้า พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น พยายามที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น พยายามอย่างสุดความสามารถจริงๆนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้คุณก็ยังพยายามค่ะ คุณยังมีความหวังนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาดีได้เหมือนเดิม เหมือนครั้งแรกๆที่เรารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะนิ่งเฉย มันจะไม่ก้าวหน้า มันจะไม่คืบหน้า มันจะไม่พัฒนา แล้วมันยังมีแนวโน้มที่มันจะถดถอยยังไง แต่ตัวคุณก็ยังไม่หมดความพยายามในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ขอดู outcome ค่ะ outcome ของชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไรคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญค่ะ เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่6ดาบนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นนิสัยใจคอก็ได้นะคะ ที่เหมือนกับว่า นิสัยเด็กอะไรประมาณนี้นะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะมันรู้สึกว่าในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปไม่รอด เพราะว่ามีคนใดคนหนึ่งที่ถอดใจแล้ว อีกคนนึงก็ยังพยายามอยากจะผลักไปข้างหน้าคือมันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อย แล้ว มันมีไพ่ของคนโสดขึ้นมานะคะ แล้วมีไพ่ของการตัดความสัมพันธ์หันหลังนะคะ ความสัมพันธ์ถดถอยลงไปเยอะเลยนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอนาคตอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ ขอยุติความสัมพันธ์ อาจจะเป็นตัวเขานะคะที่หมด passion กับคุณแล้ว หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่เลิกที่จะพยายามเพราะว่ามันเหนื่อยเหลือเกินก็ได้นะคะ เป็นใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ที่ขอหันหลังนะคะ แล้วก็ลดสถานะลงมากลายเป็นเพื่อนกันเท่านั้น เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นคนเคยรักเคยรู้จักกัน คนที่ปรารถนาดีให้แก่กันในฐานะที่เป็นเพื่อนกันเท่านั้นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่ามันเหนื่อยจริงๆเนาะ แล้วก็ มันหมดใจอีกฝ่ายหนึ่งมันหมดใจจริงๆอะค่ะ มันก็คงจะ อยู่ต่อไม่ไหวนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ ใบที่2ได้เป็นไพ่1ไม้เท้าค่ะ 3ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ทาโร่แนะนำว่าในเรื่องราวของความรักอะค่ะ การผูกติดยึดติดกับใครสักคนหนึ่งมันเป็นอะไรที่ทุกข์ทรมาน นะคะ ไพ่เดวิลเข้ามาบอกว่า คุณจงปล่อยวางนะคะ อย่ายึดติดอย่าผูกติดกับใครนะคะ ในเมื่อถ้าหากว่าเราพยายามแล้วนะคะ เราพยายามปรับปรุง เราพยายามเปลี่ยนแปลง เราพยายามผลักดันความรู้สึกที่มันถอยลงไปไปข้างหน้า พยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ตัวเราจะทำได้แล้ว อย่ายึดติด อย่าผูกติดกับมันนะคะ อย่าคาดหวัง สิ่งที่ มันมากเกินไป คุณต้องรู้จัก พอดีนะคะ รู้จักตรงกลาง รู้จักพอดี รู้จักที่จะรักตัวเอง รู้จักความ เขาเรียกว่า รู้จักความเห็นอกเห็นใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบัน ยอมรับนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจความสัมพันธ์นี้ สุดท้ายแล้ว การที่เรารักษาใครสักคนหนึ่งให้อยู่ในสถานะคนรักนะคะ ไว้ได้แต่ มันเป็นความรักที่มันถูกทรมานนะคะ ก็ไม่สมควรที่จะเก็บไว้ บางครั้งบางทีคนบางคนอาจจะเหมาะสมที่จะอยู่ในฐานะเพื่อน ฐานะกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ คือเราไม่สามารถที่จะบังคับใจหัวใจใครได้นะคะ บังคับความรู้สึกบังคับหัวใจใครไม่ได้เนาะ แต่เราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนมุมมอง ปรับเปลี่ยนความคิด แล้วก็ มาปรับกับความรู้สึกตัวเองนะคะ ได้นั่นเองก็อยู่ที่ตัวคุณจะเลือกนะคะที่จะ มองความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางไหนเท่านั้นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ